สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบบหัวยุ่งเหยิงนะคะ ก็จะ แต่ง ต้นนี้นะคะ มีพี่คนนึงนะคะได้บอกว่า อยากให้ทำ อะไรนะ ให้ทำตั้งแต่เริ่มนะใช่ไหม ให้ทำตั้งแต่เริ่มใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยๆแบบเห็นพัฒนาการใช่ไหมคะ มันทำยากนะคะเพราะว่าอันนี้คือ2เดือน นี่คือ2เดือนนะคะ นี่คือจากหยิบจาก เพิ่งงอกนะคะอันนี้2เดือน ทำไว้นะคะ2เดือน2เดือนครึ่งอะไรเนี่ยแหละค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลอมเขียว เป็นมะพร้าวสีผสมนี่จะมาแต่งต้นนี้นะต้นนี้ที่ไม่มีกะลานะคะ ซึ่งจะมาทำเป็นต้นจิ๋วนั่นเองนะคะอันนี้คือยอดที่แบบเป็นยอดอ่อนแต่ตอนนี้เขาแก่ขึ้นมานะคะเพราะว่าเรานำไปให้เขาได้รับแสงแดดนะคะเพื่อ สังเคราะห์แสงเพื่อปรุงอาหารเพื่อความแข็งแกร่งของตัวเขานะคะผมก็ได้ตัด ก้าน ยาวๆออกไปนะคะตัดแบบไม่เรียบร้อยนะคะในวันนั้น เพราะว่าจะได้แบบ ประคองยอดอ่อนด้วยตอนนี้คือเขาได้รับแสงแดดเขาก็เริ่ม กางออกมาอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะแต่ง ยากนิดนึงเพราะว่า ไม่ได้ปลูกสูงขึ้นมา แล้วก็ แข็งด้วย กับแข็งมาก แข็งมากหรือว่ามีดเราไม่คม มันไม่ถนัด มันแข็งค่ะแล้วก็ไม่ถนัด บวกกับไม่ถนัดนะคะ จะยกขึ้นมาแต่งก็ ไม่ใช่ละนะคะ อันนี้ไว้ที่หลังแล้วกัน อันนี้มีอาการช้ำนิดหน่อยเหมือนแบบแสงไม่พอแล้วก็จะ กรีดตรงนี้ เพื่อเปิด ให้ รับแสงแดดนะคะ พอเปิดเขาออกนะคะ ไอ้สีอ่อนๆแบบนี้เขาก็จะเข้มขึ้นนะคะ เขาจะมีเข้มขึ้น พอเวลาเขาเปลี่ยนสีนั่นแปลว่าเขาเริ่มแก่ นะคะ พอเขาเริ่มแก่ มันเป็นอะไรที่เราชอบนะคะ ใครชอบแก่ๆบ้าง <laughs> ใครชอบแก่ๆนะคะ เราก็จะได้เอาเขาไปให้แสงแดดเขาจะแก่นะคะ พอเขาแก่ พอเขาแก่ปุ๊บ เราก็จะกรีดขยับลงมาอีก เพื่อให้เขาแก่อีกนะคะ เพราะว่าเราจะเร่งความแก่ให้เขานะคะ คือให้เขาแก่ก่อนวัยนั่นเองนะคะ จริงๆถ้าเป็นตัวเราเราก็จะอยากอ่อนกว่าวัยนะคะ แต่ต้นมะพร้าวเราอยากได้ต้นมะพร้าวบอนไซนะคะ เราต้องให้เขาแก่กว่าวัยนะคะ <laughs> แก่กว่าวัย <laughs> น่าสงสารจริงๆ แก่กว่าวัย นะคะ คนบางคนก็อาจจะตากแดดบ่อยมั้งคะ อาจจะเลยแก่กว่าวัยนะคะ ก็อย่าไปเดินตากแดดบ่อยนะคะ อายุไม่เท่าไหร่นะ แก่ก็ไม่ไหวนะคะ ก็ต้องดูแลกันนิดนึงนะคะ กันดงกันแดดมีก็ทาไปนะคะ บำรุงบ้างอะไรบ้างนะคะ ครีมบำรุงมีก็ทาไปนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ มีอะไรก็ทาไปเหอะนะคะ นี่พบใช้วิธี เอาคม กดคมเข้าไปแล้วก็งัดนะคะ เราจะได้อย่างนี้ เราจะรู้ว่าต้นมะพร้าวเขาสามารถออกมาได้อย่างนี้ได้นะคะ นี่ อุ๊ย เข้าเลย ไม่ใช่ อันนี้มันต้องตัดทิ้งอยู่แล้ว เผลอไปมองในกล้องนะคะ เผลอมอง มาถึงตรงนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ กดคมเข้าไปนะจ๊ะ เพื่อเปิดให้รอบทิศทางนะคะ เพื่อที่จะแบบให้แสงแดดเข้าไปในรอบทิศทางนะจ๊ะ อ้าว แล้วก็ ผ่าแล้วเราก็ อุ๊ย นี่ต้องระวังนะจ๊ะทุกคนใช้มีดด้วยความระมัดระวังนะจ๊ะ ต้องอยู่ในความควบคุมนะจ๊ะถ้าเด็กๆทำ ขนาดโตๆกันแล้วยังมีดบาดเลยจ้า อันนี้ถ้าถึงจุดตรงนี้แล้วมันก็จะทำง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเราเอาคมเข้าไปอย่างนี้นะคะรับรองโดนแน่ๆนะคะทีนี้เราก็ใช้เทคนิคนี้ เอาปลายมีดนะคะ ค่อยๆเฉือนปั๊บ ก็ไม่จะมันก็จะไม่โดนจุดอ่อนนะคะ สวยเลย ใครที่รำคาญนะคะในเสียงพากย์แบบนี้นะคะก็ ทำใจอ่ะทำใจไม่ได้ก็ไม่ต้องดูนะคะ <laughs> หลายวันแล้วหลายวันก่อนนะมีคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะรำคาญเสียงพากย์นะคะแบบทำไมต้องแอบเสียงนู่นนี่นั่นนะคะ บางทีมันก็ เราสนุกเฮฮาของเรานะคะแต่คุณดูแล้วคุณไม่สนุกกับเรานะคะก็ มันเป็นอะไรที่ก็น่ารำคาญนะคะ คุณอาจจะมีความทุกข์มากหรือเปล่า ลองพิจารณาตัวเองคุณอาจจะเครียดมาก เครียดมากไปไม่ดีนะคะมะเร็งจะกินตายนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก ผู้ที่เคยมีประสบการณ์ <laughs> ฟาดเลยจ้าใครมาคอมเมนต์อะไรแบบ รำคาญเราหรืออะไรอย่างนี้เราก็คอมเมนต์ฟาดกลับนะจ๊ะไม่ชอบก็ออกกดออกสิจ๊ะใครเขาบังคับให้เธอดู นะจ๊ะ ไม่ได้บังคับเลยนะคะ เนี่ยแล้วก็เวลาเรากรีดนะคะเราก็จะผ่า มันจะทำง่ายค่ะดีกว่าที่เรากดกดกดเข้าไปเสร็จแล้วมันเสียหายนะคะเสียหายหลายแสนนะคะ เสียหายหลายแสนหลายล้านนะคะ เสียหายแล้วกู้คืนก็ยากลำบากนะคะเราจะกู้ เอกราชมันยากมากนะคะ ทีนี้เราก็ ปกป้องคุ้มครองไว้ก่อนนะคะ ประเทศต้นมะพร้าวของเรา นี่พอถึงจุดนี้เราก็งัดมันออกมานะคะแล้วก็กรีดปั๊บ นี่เราจะเปิดสี เราก็จะเห็นใช่ไหมว่ายอดสีขาวแบบนี้นะคะ ขาวจริงๆขาวจั๊วะชอบความขาว <laughs> ชอบความขาวกันไหมอ่ะ เราไม่ชอบเราชอบความเขียว เราพยายามที่จะดูแลผิวของเราให้ขาวก็ไม่ขาว ทาโลชั่นแทบตายตากแดดวันเดียว ดำจ้ะ เสียดายตังค์ซื้อโลชั่นเหลือเกิน อ่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเห็นความขาวแบบนี้นะคะ เราก็ไปตากแดดนะคะ เอาน้องไปรักษานะคะ เอาน้องไปพาน้องไป รับแสงแดดนะคะ แล้วน้องจะมีความแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ น้องเขาจะแข็งแกร่งนะคะ เมื่อเขาได้รับแสงแดดนะคะ น้องต้องได้รับแสงอัลตราไวโอเลตนะคะ แสงอัลตราไวโอเลตจะทำให้น้องมีความแข็งแกร่งขึ้นนะคะ น้องไม่ใช่อุลตร้าแมนนะคะ แต่น้องก็ต้องการนะคะ <laughs> น้องต้องการแสงอัลตราไวโอเลตนะคะ อาจจะไม่ใช่อุลตร้าแมนนะคะ แบบที่เราดูการ์ตูนในตอนเด็กๆนะคะ ไม่ต้องการได้รับพลังงานแสงอาทิตย์เสร็จแล้วก็จะมีพลังไปสู้กับ ปีศาจสู้กับสัตว์ประหลาดอะไรอย่างนี้นะคะ น้องจะหมดพลังเมื่อน้องไม่ได้รับแสงแดด เชื้อราอาจจะกินน้องได้นะคะ พอแล้วน้องก็ไม่ค่อยได้แบบ ห้องครัวน้องนะคะ ขาดแคลนนะคะ น้องมีห้องครัวนะคะ อยู่เนี่ย อยู่ใต้ดินนะคะ แล้วก็อยู่ ตามนี้นะคะ น้องมีห้องครัวที่จะแบบ ปรุงอาหาร แต่ห้องครัวน้องขาดแคลนนะคะ ขาดแคลน เหมือนเปิดตู้เย็นแล้วเราไม่มีอะไรจะกิน <laughs> แสงแดดคือ องค์ประกอบนะคะ ที่น้องเขาจะปรุงอาหารได้นะคะ เพื่อไว้รับประทานนะคะ ให้ชีวิตเขาอยู่รอดดำรงไว้นะคะ ซึ่ง ความสวยงามนะคะ ในอนาคตของเขาเองนะคะ นี่เราจะแต่งประมาณนี้พอ เพราะว่าเรา เหนื่อยแล้วนะคะ พูดมากนะคะ พูดมาก คนก็ว่ารำคาญนะคะ ใครรำคาญก็อย่ากดดูนะจ๊ะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่สร้างความรำคาญนะคะ ในช่องของเราเอง ต้องขอโทษด้วยนะ ต้องกล่าวขออภัยนะคะ ในณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องขอโทษจริงๆ ใครรำคาญนะคะ ขอโทษจริงๆที่เรารบกวนคุณในช่องของเรานะคะ ในที่ที่ของเรา เราก็จะแต่งเท่านี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็ให้แสงแดดนะคะ แล้วก็ให้แสงแดดเนี่ยทำการ ให้เขาแบบตรงเนี้ย มันก็จะมีการ หุบอยู่อ่ะ มันเป็นกาบ ที่หลงเหลือที่เรายังแต่งออกไม่หมด เขาหุบ แต่เวลาเขาได้แสงแดดอ่ะ เขาจะ บานออกมานะคะ บานออกมาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราค่อยแต่งเขาอีกทีหนึ่งเพื่อให้เขาเป็นลำต้นที่เป็นแบบ ธรรมชาติสวยๆนะคะ เราต้องค่อยๆแต่งนะคะ แต่งแบบ ครั้งเดียว 2-3 ครั้งมันไม่ได้อะมันต้องแต่งไปเรื่อยๆ แล้วคุณต้องรักเขาจริง ใส่ใจเขาจริง คุณต้องทำเขาบ่อย การใส่ใจการดูแลต้องทำบ่อยมากๆ แล้วเราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการ เหมือนที่เราจินตนาการไว้นั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราแต่งให้ดูประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาน้องไป รับแสงแดดนะคะ เพื่อให้น้องมีชีวิตอยู่รอดและปลอดภัยนะคะ ฆ่าเชื้อนะคะ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ฆ่าเชื้อให้น้องแบบไม่เกิดเชื้อราตามนี้นะคะ เห็นไหมไม่ได้ทาปูนนะคะ ไม่ได้ทาปูนตั้งแต่ทำแรกๆเลยนะ ไม่เคยทาปูนเลยนะคะ ให้แสงแดดอย่างเดียว ไม่เคยทาปูนเลยนะคะ ให้แสงแดดนะคะ ก็จะแห้ง แผลก็จะแห้ง รักษาเขาเอง ธรรมชาติรักษาธรรมชาติ เหมือนพบก็ รักษาตัวเองนะคะ พบก็รักษาตัวเองนะ โรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นนะคะ บางอย่างเราก็ถ้าเป็นโรคติดเชื้อนะคะ ก็ ต้องไปหาหมอถูกแล้วนะคะ ไม่งั้นจะมีหมอทำไม แต่ไอ้โรคบาง โรคที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นโรคแห่งความเครียดสะสม ความดันเบาหวาน หัวใจ โรคความเสื่อมต่างๆ โรคมะเร็งอะไรแบบนี้นะคะ โรคความเสื่อมของร่างกายนะคะ ก็ต้อง ดูแลด้วยสภาวะจิตใจนะคะ สภาวะจิตใจดี โรคภัยก็ไม่ถามหานะคะ ความดันนะคะ ก็ไม่ขึ้นไม่ลงนะคะ ก็อยู่ได้ปกตินะคะ ประมาณนี้นะคะ ดูแลตัวเอง รักตัวเองเยอะๆ ถ้ารักต้นมะพร้าวก็ดูแลต้นมะพร้าวอย่างที่บอกนะคะ เขาจะอยู่ได้อยู่รอดนะคะ ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ก็ ฝากอีกนิดนึงนะคะ ก็ ถ้าใคร รำคาญกันนะคะ ก็ ต้องกราบขออภัยนะคะ ที่ทำความรำคาญให้นะคะ กดเข้ามาดูนะคะ สร้างความรำคาญก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ใน ก็ เปลี่ยนไม่ได้อะค่ะ เปลี่ยนนิสัยไม่ได้อะค่ะ คุณเองคุณยังเปลี่ยนนิสัยตัวเองไม่ได้ แล้วจะให้เราเปลี่ยนนิสัยมันก็คงจะยากนะคะ กว่าจะฝึกตัวเองให้มีอารมณ์ดีแบบนี้ได้ คุณรู้ไหมว่าต้องฝึกกัน เป็นปีๆ เพื่ออะไร เพื่อที่ เราจะหายจากโรค เลวร้ายที่เป็นนะคะ ฝึก นะคะ ฝึกฝนนะคะ เพื่อที่จะมีอารมณ์ดีนะคะ โอ้พระพุทธเจ้าท่านก็สอนว่าให้เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เราก็ควรที่จะรู้ในสิ่งที่มันเราก็รู้นะ รู้ดีรู้ชั่วรู้อะไรไปหมดอะรู้ทั้งหมดแต่อดไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นผู้รู้ เป็นผู้ตื่นนะตื่นจากความทุกข์ตื่น จาก สิ่งไม่ดีนะคะ เพื่อที่จะไปเอาแต่สิ่งดีๆตื่นตื่นตื่น ต้องปลุกตัวเองตื่น เพื่อที่จะรับสิ่งดีๆเข้าไปนะคะแล้วเราก็ทำสิ่งดีๆสะสมสะสมสะสมเหมือนเราเก็บออมเงินเลยสะสมสะสมสะสมความ รู้สึกดีสะสมความสุขนะคะสะสมสะสมสะสมโอ้โหจนมาเป็นแบบนี้ค่ะ มาทำคลิปอย่างนี้ได้นะคะเมื่อก่อนก็ เป็นคนที่ ไม่มีประโยชน์ค่ะคือเกิดมาแบบเหมือน ไร้ประโยชน์ของโลกใบนี้นะคะเหมือนแบบเป็นส่วนเป็นเศษขยะนะคะของโลกนะคะ เป็นคนที่มันแบบ แรงมากแรงมากโอ้โหว่าตัวเองได้ขนาดนี้เลยคือแบบมันไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับใครอ่ะแม้แต่ตัวเองยังทำลายได้อ่ะเป็นทุกข์ ใช่ปะล่ะก็ไม่ใช่ไง จนวันหนึ่งเราก็คิดเราก็ไปเรียนรู้หาที่เรียนรู้แล้วเราก็จะโอ้ยเราอยากจะเป็นคนที่เป็นคุณค่าของผู้คนเนาะอยากจะสร้างประโยชน์เนาะอยากจะเป็นคนที่ มีความสุขเนาะอยากจะเป็นคนที่มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะเราก็ทำมันทำมันทำมัน สะสมเหมือนเก็บออมเงินเลยเราเก็บออมความสุข เราสร้างธนาคารไว้ในใจเรา แล้วเราก็เก็บออมความสุข ฝากเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวัน จนมันตั้งมั่นเราต้องตั้งมั่นแล้วเราก็แบบ ยืนหยัดอยู่ได้ เราก็ไม่ตาย เราก็หาย เรามีสุขภาพที่แข็งแรง ด้วยใจ รักษาใจ ส่วนต้นมะพร้าว ธรรมชาติรักษาเขาเองนะคะ เขาอยู่ในที่ที่เขาควรอยู่ ถูกที่ถูกเวลานะคะ ถูกที่ถูกเวลา ก็ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ทฤษฎีเนี่ยสร้าง ทำมาเป็นปีแล้วนะ ใช้ทฤษฎีเดียวมาเป็นปีแล้วนะคะเป็นปีแล้วเนี่ยใช้ทฤษฎีนี้อย่างเดียวเลยเป็นปีแล้วแล้วถ้าไม่เห็นผลจริง ก็คงจะเปลี่ยนแนวแล้วแหละ นะคะ ก็ยังทำอยู่ แล้วพอทำไปมันก็ ชัดเจนมากขึ้น มันชัดเจนมากขึ้น มันเห็นผลลัพธ์ อุ้ยมันเจ๋งอะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ ดูกันยาวๆนะคะ ดูกันยาวๆว่าจะบ้าได้แค่ไหน เอ้ยไม่ใช่ว่าจะดีได้แค่ไหนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวก็พูดเยอะ รำคาญกันอีกนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่กดเข้ามารับชมกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ เข้ามา พูดเยอะอีกอะ จบคลิปไม่ได้นะคะ จบคลิปไม่ได้ คือถ้าจะเข้ามาที่นี่นะคะ สามารถเข้ามาได้นะคะ ก็สามารถกด GPS นะคะGoogle Map นะคะ พิมพ์ว่าสวนพบพรศิรินะคะ อาจจะพิมพ์เพิ่มขึ้นเพิ่มเติมนะคะว่าอำเภอบ้านแพ้วนะคะ ก็จะขึ้นให้นะคะสวนพบพรศิรินะคะ ก็จะมีก็เดี๋ยว GPS ก็นำทางมาเองก็อัปเดตด้วยนะคะ ใครที่แบบใช้ GPS แล้ว มันทำให้เราหลงมันพาให้หลงทางนะคะ ก็อัปเดตสักนิดนึงนะคะ อัปเดตจะได้เขาจะได้พาเราไปถูกที่นะคะเขาก็ยังไม่ได้อัปเดตเขาก็พาเราหลงไปนะคะ ก็ ห่วงใยนะคะ กลัวหลงทางนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ ไปแล้วไปจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ